ช่อง Thai Recap Hub ขอบคุณที่รับชมและติดตาม
ใน Lost Season 2 แจ็ค เคทและล็อกได้เข้าไปในช่องลับใต้ดิน และพบกับชายคนหนึ่งชื่อเดสมอนด์ฮิลที่อาศัยอยู่ข้างใน เดสมอนด์อธิบายว่าเรือใบของเขาประสบอุบัติเหตุ และมาตกที่เกาะเมื่อ 3 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นเขาถูกกลุ่มลึกลับที่เรียกว่า Dharma Initiative ให้มาพักในช่องลับและพิมพ์ตัวเลขที่ต้องคำสาปลงในคอมพิวเตอร์ทุกๆ 108 นาที หรือไม่เช่นนั้นโลกทั้งใบจะจบสิ้น ก่อนมาถึงเกาะแห่งนี้ เดสมอนด์เคยเป็นชายไร้ค่าที่ถูกปลดจากกองทัพทหารอย่างไร้เกียรติ เขาต้องการแต่งงานกับหญิงสาวเพนนี่คนที่เขารัก แต่เขาถูกข่มขู่โดยชาววิทมอร์ พ่อผู้มีอำนาจและร่ำรวยของเพนนี่ ซึ่งพยายามขับไล่เขาออกจากชีวิตเธอ เพื่อให้ได้การยอมรับและเคารพจากวิทมอร์ เดสมอนด์จึงพยายามชนะการแข่งขันเรือใบ ซึ่งท้ายที่สุดก็ทำให้เขาประสบอุบัติเหตุและมาตกที่เกาะ โดยตอนนี้เมื่อมีผู้รอดชีวิตใหม่ ที่จะมาทำหน้าที่แทนเขาในห้องลับนี้ เดสมอนด์จึงหนีออกจากเกาะด้วยเรือใบลับของเขา ในขณะเดียวกันแจ็คและล็อกพบวิดีโอจากดามาในปี 1970 โดยมีชายชื่อปีแอร์ฉางอธิบายว่า ห้องลับนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บรักษาปรากฏการณ์ทางแม่เหล็กที่อันตรายบนเกาะนี้ ล็อกเชื่อในเรื่องนี้และมุ่งมั่นที่จะพิมพ์ตัวเลขต่อไป แต่แจ็คมองว่าเรื่องนี้เป็นแค่การทดลองทางจิตวิทยาที่ไร้สาระ ในขณะเดียวกันไมเคิล จิน และซอเยอร์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกพัดกลับขึ้นฝั่งอีกด้านของเกาะ ที่ซึ่งพวกเขาถูกพบโดยกลุ่มผู้รอดชีวิตจากส่วนท้ายของเครื่องบินโอเชียนิก ผู้รอดชีวิตจากกลุ่มนี้รวมถึงอานาลูเซียคอร์เตส ตำรวจหญิงที่เข้ามาควบคุมกลุ่ม ลิบบี้สมิธผู้สนับสนุนทางการเงินที่ให้ทุนการเดินทางของเดสมอนด์และเคยเป็นคนไข้ในโรงพยาบาลจิตเวชเดียวกับฮาร์ลีย์ มิสเตอร์อีโกอดีตหัวหน้าแก๊งค้ายาที่กลายมาเป็นบาทหลวง และมีความเชื่อในพลังลึกลับของเกาะเหมือนกับล็อก และเบอร์นาร์ดแนดเลอร์สามีที่หายตัวไปซึ่งโรสมั่นใจว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ขณะที่กลุ่มเดินทางข้ามเกาะเพื่อรวมตัวกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และช่วยชีวิตซอเยอร์ที่บาดเจ็บ กลุ่มผู้รอดชีวิตจากส่วนท้ายอธิบายประวัติของพวกเขาบนเกาะจนถึงตอนนี้ พวกเขาก็ถูกแทรกซึมโดยหนึ่งในสมาชิกของพวกคนอื่น ซึ่งในที่สุดถูกอานาลูเซียได้ฆ่าตาย และหลายคนในกลุ่มผู้รอดชีวิตก็ถูกฆ่าหรือถูกลักพาตัวไปในขณะที่อยู่บนเกาะ ในที่สุดพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงอีกฝั่งตรงข้ามของเกาะ อานาลูเซียได้ยิงไปที่แชนนอนและฆ่าเธอ โดยเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นสมาชิกของพวกคนอื่น หลังจากนั้นแจ็คช่วยชีวิตซอเยอร์ โรสและเบอร์นาร์ดได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และอานาลูเซียถูกขับออกจากกลุ่ม เนื่องจากการฆ่าแชนนอน อีโก้เข้าร่วมภารกิจของล็อกในการพิมพ์หมายเลขในช่องลับต่อไป และทั้งสองได้พบกับภาพยนตร์คำแนะนำของดามาเพิ่มเติมที่ซ่อนอยู่ในอีกช่องลับหนึ่ง ซึ่งเตือนพวกเขาไม่ให้ใช้คอมพิวเตอร์ในสถานีเพื่อสื่อสารกับโลกภายนอก เนื่องจากอาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่ร้ายแรงอีกครั้ง แม้ว่าจะมีคำเตือนนี้ ไมเคิลก็ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสื่อสารกับผู้ที่อ้างว่าเป็นวอ หลังจากทราบที่อยู่ที่อ้างว่าเป็นของวอ ไมเคิลจึงออกเดินทางในป่าเพื่อหาลูกชายของเขา ในขณะเดียวกัน อีโก้พบว่าเครื่องบินที่ฆ่าบูนคือเครื่องบินของเขาที่ใช้ขนส่งเฮโรอีนจากไนจีเรีย เครื่องบินนั้นมีศพของน้องชายนักบวชที่มีจิตใจดีของเขา ซึ่งถูกฆ่าด้วยความประมาทของอีโก้ การตายของน้องชายเขาคือสาเหตุ ที่ทำให้อีโก้หันหลังให้กับชีวิตในด้านมืด และหันมาเชื่อในความศรัทธาพระเจ้า นอกจากนี้ยังพบเฮโรอีนในเครื่องบินจำนวนมาก ซึ่งชาลีก็ได้หยิบมันไปทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับแคลร์ตึงเครียด ซันยังค้นพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ ซึ่งทำให้เธอกังวลเนื่องจากจินมีภาวะมีบุตรยาก และไม่สามารถมีลูกได้ ทั้งคู่เคยเผชิญกับความตึงเครียดในความสัมพันธ์จากปัญหานี้ เพราะลูกที่เธอกำลังตั้งครรภ์อาจไม่ใช่ลูกของจิน ซึ่งอาจทำลายความสัมพันธ์ที่เขาทั้งคู่พยายามสร้างใหม่ โรสและเบอร์นาร์ดตัดสินใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะอยู่ที่เกาะนี้ เพราะโรสเชื่อว่าเกาะนี้มีความพิเศษ และได้รักษามะเร็งระยะสุดท้ายของเธอให้หาย หลังจากนั้นรูซอกลับมาที่ค่ายของผู้รอดชีวิต และเปิดเผยว่าเธอจับชายคนหนึ่งชื่อเฮนรี่เกล เฮนรี่อ้างว่าเขาตกลงมาที่เกาะ ในบอลลูนลมร้อนเมื่อ4 เดือนก่อน แต่ซายิดสงสัยว่าเขาคือสมาชิกของพวกคนอื่น และได้ทรมานเขาเพื่อหาคำตอบแต่ก็ไม่สำเร็จ แม้ซายิดจะเตือนแจ็ค แต่เขาก็แทรกแซงการทรมานของเฮนรี่และสั่งให้เก็บเขาไว้เป็นนักโทษ จนกว่าจะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับเขาต่อไป ขณะที่เฮนรี่เป็นนักโทษในช่องลับ เขาได้สร้างมิตรภาพกับล็อก โดยเฮนรี่ได้หลอกล่อให้ล็อกตระหนักว่า แจ็คมักจะทำตามสิ่งที่เขาต้องการเสมอ และล็อกเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำมากกว่าแจ็ค ในที่สุดซายิดก็พบหลุมศพของเฮนรี่เกลตัวจริง ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าผู้ต้องสงสัยคือสมาชิกของพวกคนอื่น แม้ว่าแจ็คและเคทจะวางแผนแลกตัวนักโทษกับวอ แต่ไมเคิลกลับมาที่ช่องลับจากการเดินทาง และอธิบายว่าพวกคนอื่นเป็นแค่กลุ่มเล็กๆ และแทบไม่มีพิษร้ายอะไรเลย ซึ่งสามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามไมเคิลเขากลับมาเพื่อลอบฆ่าผู้ที่อาศัยในช่องลับ ได้แก่อานาลูเซียและล็อบบี้ อีกทั้งยังปล่อยให้นักโทษหลบหนีไป แล้วยิงตัวเองที่แขนให้ดูเหมือนตัวเองถูกทำร้าย ไมเคิลโกหกผู้รอดชีวิตว่าเฮนรี่หลบหนี และฆ่าอานาลูเซียและล็อบบี้ ก่อนจะนำแจ็ค ซอเยอร์ เคท และฮาร์ลี่ไปช่วยวอ ในทางกลับกันไมเคิลได้พาพวกเขาไปสู่กับดัก โดยผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นเฮนรี่เกล แท้ที่จริงแล้วเขาคือเบนจามินไลอัสผู้นำของพวกคนอื่น และอยู่เบื้องหลังกับดักนี้ โดยเขาสัญญากับไมเคิลว่าให้พาตัวแจ็ค ซอเยอร์ เคท และฮาร์ลี่มา เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเขาและวอออกจากเกาะ และได้ปล่อยฮาร์ลี่หนีออกไป เพื่อไปเตือนผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ให้อยู่ห่างจากพวกเขา มิฉะนั้นแจ็ค เคท และซอเยอร์จะต้องเผชิญกับผลที่ตามมา ในขณะเดียวกันหลังจากค้นพบว่าเฮนรี่เกลเป็นผู้โกหก ล็อกก็รู้สึกหมดหวังกับความเชื่อในพลังลึกลับของเกาะนี้ และเริ่มสงสัยในความสำคัญของการพิมพ์หมายเลขต้องคำสาปในคอมพิวเตอร์ เดสมอนด์กลับมาที่เกาะและอธิบายกับล็อกว่าเขาได้ทำให้เครื่องบินของโอเชียนิก 815 ของกลุ่มพวกเขาเกิดอุบัติเหตุตกโดยไม่ได้ตั้งใจ หลังจากพิมพ์หมายเลขช้าเกินไป แม้จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ล็อกยังคงมุ่งมั่นที่จะให้ตัวจับเวลาหมดลง เพื่อพิสูจน์ว่าการพิมพ์หมายเลขต้องคำสาปลงบนคอมพิวเตอร์ไม่มีความหมายใดๆ ทันทีทันใดที่ตัวจับเวลาถึงเลขศูนย์ระบบควบคุมเกิดความล้มเหลว จากนั้นเดสมอนด์ก็หมุนกุญแจลับที่เป็นมาตรการป้องกันสุดท้าย ทำให้ช่องลับระเบิดและมีเสียงแหลมที่เจ็บปวดดังขึ้น พร้อมกับแสงสีขาวสว่างจ้าปกคลุมเกาะทั้งหมด สร้างความหายนะทั้งหมดในเกาะ